สานฝันกับมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
เด็กชายชนาวี สังบัวแก้ว หรือน้องโจ้ อายุ แปด ขวบ น้องโจ้เป็นเด็กเรียนดี แต่มีฐานะยากจน พ่อและแม่เสียชีวิตทั้งหมด เพราะติดเชื้อ เอช ไอ วี โชคร้ายเหลือเกิน น้องโจ้ได้รับเชื้อนั้นมาจากพ่อและแม่ด้วย หลังจากพ่อและแม่เสียชีวิต ก็ได้มาอาศัยอยู่กับตาและยาย ซึ่งตากับยายนั้นก็ไม่มีอาชีพ บางครั้งตาและยายก็จะต้องออกไปหารับจ้าง ทำงานต่างๆทุกอย่างเพื่อให้พอมีรายได้มาซื้อกับข้าวเลี้ยงดูทั้งสี่ชีวิต หากวันไหนไม่มีเงินก็ออกไปขอข้าวจากเพื่อนบ้าน พอให้หลานๆได้กินประทังชีวิต น้องโจ้เอง สายตาก็มองไม่ค่อยจะเห็น ในบางครั้งอาการปวดหัว เพราะเชื้อ เอช ไอ วี ก็จะมาทำร้ายน้องโจ้ อย่างทุกข์ทรมาน การไปหาหมอแต่ละครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง จึงทำให้ตาและยายหาเงินไม่ทัน จนต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ตาและยายเป็นห่วงว่าเมื่อไหร่ตาและยายไม่ได้อยู่ดูแลน้องโจ้ ชีวิตของเด็กตัวน้อยๆจะเป็นอย่างไร
มูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ โดยคุณเจริญสุขกิจอิทธิ ประธานมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ขอมอบทุนสำหรับคนดีที่มีโอกาส เป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท หากท่านพบเห็นคนดี คนขยัน แต่ด้อยโอกาส ทางมูลนิธิโสมเกาหลีตังกุยจับ ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
ผมมีความยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคมครับ
สนับสนุนโดยโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่